แม่งน่ารักกว่ากูชอบไอ้ตัวแกนนำไอ้เหี้ย
หรือน้ำตาลไหมน้ำตาลก็ดีนะน้ำตาลน้ำตาล
ไอ้แย่ใครแกนนำวะไอ้เหี้ย
ซอสหอยไปจบจบ
ใครแกนนำวะ ว่า
แม่งน้องน่ารักกว่า
สอบถามนี่สอบถาม สอบถามสอบถามทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างที่เขามีอยู่ฐานะมีแฟนยังถามมาครับ
สั้นๆง่ายๆครับ
มีมี
เออ
โสด
แฟนยังครับ
ไม่ม
โสดปะครับโสดปะครับ
ี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่าฮะ
โสดเปล่า
เฮ้ยคุณนายใครใครจะเอาอ่ะใครจะเอาอ่ะ
อ่าฮะ ไม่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 
ไม่อะไรตอนนี้อยู่กับชายฉกรรจ์ทั้งสี่นะเนี่ย
ไม่
สี่วะห้าวะเอาห้าดีกว่า
สี่ยังไงเนี่ยมันหกเจ็ดคนเนี่ย
ต้น อ๋อพวกผมรักกันครับ
สาวน้อยกับชายทั้งห้า
แปดเก้าสิบ
สาว
ใช่
สิบเอ็ดสิบสองโอ้โหพูดกระตุก
สาวน้อยกับชายทั้งห้า
ตัว ค่ะ
มันไม่ใช่ห้าคนนะหนูเห็นสองสี่หกเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย แบบแบบนี้ชอบไหมครับชอบไหมครับ
คน
ชอบไหมครับ
เจ้าใครอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่ชอบทั้งหกไหมถ้าชอบก็จะปล่อยถ้าไม่ชอบก็ไม่ปล่อย
มันเยอะเกิน
ก็ต้องชอบอ่ะต้องแบ่งเจ็ดหัวใจให้ห้องใครห้องเยอะๆอ่ะ
ปะคะต้องวัดไซส์ปะคะห้าหกสิบอะค่ะวัดไซส์ปะคะ
โอเคก็ได้ ก็ได้
ฮะอะไรครับ
ใครเขาพูดอะไรอ่ะ
ใครใครใครพูดวะใครพูดวะใครอัพไซวะ
ใครอ่ะเสียงใครอ่ะ
ใครพูดอ่ะ
ใครพูดอ่ะ เดี๋ยวงูเห่าหางกระดิ่งโฉกนะ
วัดตกอะไรอ่ะ พูดตกอะไรอ่ะ
พี่นายนาย นายเห็นใครยืนด้านหลังเราปะ
ไม่เห็น
สีน้ำสีน้ำอ่ะด้านหลังบนนั่นอ่ะลงไปละลงไปละ
ไหน
เอาวิ่งหนีเฉยว่ะไอ้เหี้ย
ฮะไปเลยไปเลยไปเลย
เขาได้ยินเปล่า
ต้องเอาฉลามว่ะไอ้เหี้ยตอนนี้เราต้องล่าฉลามว่ะ
อะไร
ต้อง up size หรอห้าหก อะ
ไม่ได้อัพครับเกิดมาแต่แรกก็ห้าสิบหกนะครับน้ำหนักอ่ะ
อ๋อน้ำหนักอ๋อ
ใครพูดวะ
ไอ้เหี้ยนาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเป้าหมายเสียงเป้าหมายเฮ้ย
โอ้ย
ใครพูดวะจะสู้กับมังกรที่เหรอใครวะ
ใครพูดวะ พูดวะ เนาะอย่ามาเอามา
ไอ้เหี้ยเลย
ใครวะ ใครวะ
เอามาเอา
ใครจะสู้กับมังกรวะ เรา ต้องล่าฉลามไม่ได้วะ เพราะคุณคุณฉลาม
มังกร เล็ก
พอจะแจก เอ้าใครพูดวะ
มังกรเล็กหรือเปล่า
เอาเอาใครพูดมังกรเล็กวะ
เจอแล้ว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 
ไหนไหนเจอไหนไหน
เจอแล้ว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 นี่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 เขาไม่นี่
คนไหนคนไหนคนไหน ไหนวะ
ไปเลยเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมาย
เดี๋ยววะอ้าวล้อมล้อมล้อมจังหวะนี้ปล่อยฉลามครับเนี่ย
เสื้อเสื้อเขียวเสื้อเขียวเสื้อเขียว
เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ย
เออหนีหนีหนีแล้วหนีแล้ว
เหมือนแก๊งโรคจิตมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย วิ่งหนีสกายเลย อ้อมอ้อมตอนต้องอ้อม
หลักกูนั่นแหละกู
จังหวะเนี้ย
หยุดครับหยุดครับ
ว่าจับยากว่ะพี่ไปเอาฉลามดีกว่าไหมวะ คนไหนนะโอ้โหลายตามัน
ฉลามไปแล้วมั้งพี่
เอ้ยหยุดครับหยุดครับ หยุดครับหยุดครับนี่ หยุดครับหยุดครับ
ล้อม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 สวยล้อมล้อม
หยุดครับล้อมล้อมล้อม ล้อม
เออล้อมล้อมล้อม
ครับ อะไรนะครับพูดอะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
พูดพูดใหม่อีกทีครับ พวกนายก็แอดเพื่อนไปดิเดี๋ยวเขาก็ตึงรับอ่ะ
พูดเร็ว
ครับ
พูดเร็ว
พูดเร็วพูดอะไรเมื่อกี้
เร็ว
อะไรอะเราไม่ได้อะไรเลยนะ
พูดอะไรมังกรอะไร
เราไม่ได้พูดอะไร
อยากโดนมังกร อยากโดนมังกรหกหัวหรือเปล่า
เฮ้ยเราพูดตอน
สั้นๆง่ายๆมีแฟนนะครับ มีแฟนนะครับ
เราไม่พูดตอนไหน
เออ
มีแฟนนะครับ
พูดตอนไหน
ไม่พูดก็ไม่ได้พูดอ่ะแล้วแต่เหอะโดดโดดมีแฟนยังครับ
มีแฟนนะครับมีแฟนนะครับ มีแฟนนะครับมีมีแฟนนะครับ
มีแฟนยังครับมีแฟนยังครับ รอมีแฟนยังครับ
มีครับมียังมียังเร็วๆมียังมียังมียัง
มีแฟนยังครับ ยังครับยังครับแค่ตอบแค่นั้นแหละ
พี่ทำรายการอะ
เร็ว
ช่วยด้วย
เฮ้ยใครพูดวะ
ใครอะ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 
ใครอะใครพูดวะ ปิดล้อมล้อมล้อม
เอ้ยนี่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 
ล้อมล้อมล้อมเอ้ยคนนี้คนนี้เอ้ยล้อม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 อ๋อ
เอ้ยนี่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 
ไปแล้วไปแล้วตามล่าตามล่าตามล่าหนีไปได้วะ เปลี่ยนคนละ
หัวม่วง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 
วะคนไหนวะคนไหนวะ
หัวม่วงพี่หัวม่วงหัวม่วง
โอเคหยุดนะหยุดนะหยุดหยุดหยุดนี่คือเจ้าที่ผู้พิทักษ์โหลโหลหยุดหยุดหยุดนะถ้าไม่หยุด โดนมังกรเห่านะ
ถ้าไปหยุดก็จะตามล่าไปเรื่อยๆ
มังกรเห่า มันมันต้องคำรามดิ
Yeah
<laughs>
เฮ้ยพี่เลิกตามหนูเลิกตามหนูพี่เลิกตาม
มังกรเห่านะ
มังกรมันต้อง
ไม่ไม่ไม่ได้ตามหยุดก่อนหยุดก่อนแค่นั้นแล้วไม่ตามอ่ะ
คำรามสิ
โหลเธอหยุดก่อนเธอไม่ชนแล้วกาดแค่นั้นแหละ
ถ้าหยุดอ่ะ เออหยุดก่อนเออเออเราไม่ได้มากัด
หยุดก่อนเธอ ซ้ายครับชิดซ้ายครับก่อนครับจอดก่อนครับ
จอดหยุดก่อนให้ จอดครับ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 
พี่ พี่
ก่อนเธอ
สกอยเร็วยังเลยวะ
ไม่หยุดเราชง
พูดเยอะเลย
หยุดเราชงจริงด้วย
อี
อ้าวเผลอวิ่งออกจากกลุ่ม
สามสิบเรียกน้องวะพี่
เขาไปไหนอ่ะเฮ้ยหนีหนีหนี
อ๋อ ขี่รถตามขี่รถตามไป
อ้าวทำไมกูได้วิ่งวะ เอาคันนี้ไปแล้วกัน ไปไหนกันหมดวะ แก๊งหื่นกามไปไหนกันหมดวะ อยู่นั่นไง แม่ทิ้งเราไว้คนเดียว แล้วก็ตามไปทีหลังครับ แค่นั้น แล้วก็วิ่งลงไป คือใจคอที่จะเอาให้ได้เลย รอดูครับว่าเขาจะวิ่งไปทางไหน โอ้โหเอารถชนเลย
ว่ากระต่ายป่ามันเร็วจังเลยวะ
พี่ พี่
เฮ้ยใครพี่คุณครับพี่คุณก็โดนเรามาละ ครับล้อมครับล้อมครับ
รอ
ล้อมครับเอา
เอาเอาหนีหนีหนี
หลุดแล้ว
เอ้ยเขาจะโดดเขาจะโดดเขาจะโดด
อยู่นะครับอยู่นะครับกระต่ายป่ายากจังเลยวะ จับยากเนี่ยตัวเนี้ยเอาแครอทมา
โอ้พี่ปุ๊กปิ๊กพี่ปุ๊กปิ๊ก
เอ๊ะเขาเรียกปุ๊กปิ๊กว่าใครวะ
พี่เป็นเราคนนี้คนนี้คน
ไม่เอาเอาน้องไม่จะ
ลองกระต่ายนี่แหละ กระต่ายฮะกระต่ายเนี่ยชอบชอบอะไรยากๆชอบ
ไปไหนแล้วอะ
อะไรยากๆอะชอบ
พี่ดูเขาวิ่ง
เฮ้ย
เร็วเลย พี่ซีเกม มา พอเรียกมา พี่ควรรีบ พี่ควรเลิกพยายามวิ่งไล่จับผมนะ ได้ยินครับได้ยินครับ
เออผมก็ได้ยินคุณนะครับตอนเนี้ย
พี่เจ้ามาดี
เอาปิวปิว ปิวแล้วปิวแล้วโอ้โห เพื่อกระโดดปิวไปไกลตลอด ตอนนี้ได้ยังไม่เอาได้แล้ว เอาดูเดี๋ยว
เฮ้ยหลุดอีกแล้ว กล้องบ่อยจังแล้วอะ เรียบร้อย
มีแฟนนะครับมีแฟนนะครับมีแฟนนะครับกระต่ายมีแฟนนะครับ
สดป่ะครับสดป่ะ สดป่ะสดป่ะ
สวยป่ะสวยป่ะสอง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 แอดแอด
ให้เวลา
แอดไป
เร็วเร็วเร็ว
สอบสวนแล้ว
นี่แหละที่ตามหามานานใช่ป่ะแอดไปถ้าเขาไม่รับแอดเราไม่ต้องปล่อย มีแฟนนะครับ ชื่ออะไรครับ
แล้วรูปโปรไฟล์เป็นรูปสไนเกอร์เฮ้ย
แล้ว แล้วพี่จะช่วยยังไงอะ
เฮ้ยดูดิก็
นิ่งๆสิ
อ๋อ
เจ้าซี
ได้ยินหรือยังพี่ปุ๊กปิ๊ก
ได้ยินแล้วเออเออ
พี่โคตรน่ากลัวเลย
คุณบุ๊คคุณบุ๊คพี่ชายผู้ชาย
ไหนปุ๊กปิ๊กไหนปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กคนไหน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 
คุยคนนี้คนนี้คนนี้
พี่คนนี้พี่คนนี้
ไม่รู้
พี่คนนี้
คนไหนคนไหนคนไหน
คุณบุ๊คครับ
คน
ว่า
ฮัลโหลครับ
ไหนอะคนไหนอะ
ไงครับ ว่าไงครับ
ผู้ชายคนนี้นิสัยไม่ดีนะครับคุณคุณคุณว่าไหมผู้ชายคนนี้นิสัยไม่ดีนะ
ล้อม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  ถ้าถ้าได้ง่ายครับโสดปะครับ
นะ
เราโสดป่ะครับ
ไม่ถามอะไรเยอะไม่ถามอะไรเยอะครับโสดปะครับ
เออ เออ ทำไมครับ
ก็ถามอะครับ
ไม่ครับถามเฉยๆ
ครับ
โสดปะครับ
ครับ
เจ้าสี มานี่ดีเอาพี่มารับขอแทนเนี่ยเนี้ย
เอาเขาไม่ตอบครับ
เร็วตอบก่อนเร็วเร็วตอบก่อนเร็ว
ตอบตอบหน่อยครับคุณพี่บอย
เอาตอบครับตอบครับ
น่ากลัวจะตาย
ครับ
เร็ว
ไม่ไม่
ครับทำไม
พี่ซัน
ตายครับ
ครับ
นี่
ตอบครับตอบ
ใช่
พี่ซัน
อะไรนะครับ
ไม่ต้อง
นี่
ใช่ครับ
กลัวครับ
ไม่มีครับไม่มี
มังกรหกหัวครับไม่ต้องครับมังกรหกหัวไม่ต้องกลัวครับ
อะไรนะครับ
ไม่มีนะครับแล้ว ว่าเขาบอกว่าไม่มีว่ะ
ไม่มีครับ
ถามอะไรต่อแล้วน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
เอาไงอะบอกเท่าไหร่
เออ เอาไงครับ
ถามถามอยากรู้อยากอยากรู้อะไรก็ถามครับอะไรครับผมมีกี่เส้นอะไรก็ถามไป
ผมมีกี่เส้นผมมีกี่เส้น
แขนซ้ายมีกี่
แขนซ้ายแขนซ้าย
แขนซ้ายมี มีข้างเดียวเหรอครับ
ไปพูดผิดพูดผิด
ใช่ครับแขนซ้ายมีข้างเดียวครับ
ผมมีสองข้างครับ
นิ้วกลางมีกี่ข้างครับ
อะไรนะครับ
ชอบชอบดูหนังโป๊เรื่องอะไรเหรอครับ
เออ
โอ้โหตรงเกิน
ไม่ดู โอ้โห ไม่ชอบ
อ๋อ ชอบดูแนวไหนเหรอครับ
อุ้ยเจ้าซี
แนวไหนแล้วครับ
ไม่ดูครับไม่ดู
ชอบ
ไม่ดู
เอ้าไม่ดู
ดูหนังสดนะครับ
ไม่ดูไม่ดู
ครับ หรืออยากดูของจริง
ไม่อยากดูอะไรเลยครับตอนเนี้ย
อันนั้นแน่สนด้วยสนด้วย
ชอบชอบชอบผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้ชายครับ
อ๋อแล้วพวกผม
ไปไป
โอ้ย
พอเป็นแฟนพี่ได้ไหมครับ
ไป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 
พี่ก็จัดหัวใจสักห้องให้พวก
ใช้คำว่าพวกผม
ก็ได้ป่ะครับ
พวกผมพวกผม
ก็ก็มังกรหกมังกรหกหัวไง
หัวใจมีตั้งสี่ห้องนะ
เออสำหรับพี่คนนี้หกห้องครับ
ขอสักห้องเถอะนะ
โอ้โห
ขอสักห้องเถอะนะ
โอ้ย ไม่พอ
แล้ว
ปล่อยเช่าก็ได้
ครับไม่พอ
พี่ เคยกินแกงคั่วหมาปะเนี่ย
โอ้โห
แกข้อหมาคืออะไร
แกงคั่วหมาเนี่ย
แกข้อหมาคืออะไร
ว่า เป้าหมายชุดกระต่ายอยู่นิ่งแล้ววะเห็นป่ะเห็นป่ะด้านหลังนะ
ไม่ไม่น้องน้องไปรีเกมน้องไปรีเกม
โอ้ยหนีไปแล้วกระต่ายเข้าป่าไปแล้ววะ
น้องไปรีเกมครับ
เอ้ยนี่เป็นนี่เป็นพี่พี่น้องนี่เป็นพี่น้องกันจริงเหรอ
อ๋อเป็นพี่ในแคน
อ๋อแคนนี้สาวใช่ปะ
เยอะครับเยอะ
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเข้าเลยนะยัดเพื่อนไว้ก่อน
<laughs> เดี๋ยว โอ้โห
ขอหนึ่งคำคมครับงั้นจะปล่อยตัวครับหนึ่งคำคมครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่ไม่มีคำคมอะไร
โอ้
ไม่ต้อง
เลย
ต้องมีครับต้องมีครับ
ต้องมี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 สัก
ไม่ปล่อยครับคิดครับ ต้องมีครับ
เร็วเร็วเร็ว
ต้อง
ต้องมีครับ
ต้องต้องมีอะไรไม่มีจะไปหาจากไหนล่ะ
เดี๋ยวจะไปนอนแล้วเนี่ยจะไปนอนแล้วเนี่ยเร็ว
พี่พี่เลิกร้องพี่หนูก่อนพี่เลิกร้องพี่หนูก่อน
ไปนอนแล้ว นั่น
เอาไงดีพี่เอาไงดีเอาไงเอาไงดีกระต่ายไหม
กระต่ายพวกกระต่ายเสียงดังว่ะ
เอาเอากระต่ายไหมพี่
เอ้ยเลิกร้องพี่หนู
โอ้
โอเคครับโอเคครับฉลาด
อ๋อหลุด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 ระวังหลุดระวังหลุด
เอาเอา
ก็ตาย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 ก็
เอาก็ตาย
ซันนี่
ตายก็ตายก็ตาย
ซันนี่
ตายก็ตายไปไหนวะ
ตายก็ตาย
ตายไปไหนวะ
ไอ้ซันนี่มันบั๊กอะ ไปรีเกมแม่เลยซันนี่
นี่ไป
เขาโกหกเขาโกหกเขาโกหก
ซันนี่ได้ยินเปล่าโห
แต่นี่หายแล้วนี่
สวัสดีค่ะ
ลูกเราไม่ต้องร้องเราคุยกันดีๆก็ได้ยืนยืนคุยกันดีๆก็ได้
ไอ้ใครวะ
สวัสดีค่ะซันนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ